คุณพ่อและพี่น้องที่รัก วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันพิเศษจริงๆ เทศกาลปัสกาสมบูรณ์ครบถ้วน และจบลงด้วยวันสมโภชองค์พระจิตเจ้า และวันนี้ในวัดของเราคงจะอัดแน่นไปด้วยพระพรของพระเจ้าจริงๆนะ การโปรดศีลล้างบาปที่เรากำลังจะทำพ่อได้ตั้งใจว่าวันนี้บทเทศของพ่อนั้นคือสิ่งที่เรากำลังจะกระทำการรับศีลล้างบาป การโปรดศีลกำลัง พี่น้องที่รักครับ ศีลล้างบาปสำหรับผู้ใหญ่นั้นอยู่คู่กับศีลกำลัง เราได้รับการล้างโดยพระจิตเจ้าน้ำและพระจิตพระเยซูเจ้าตรัส และวันนี้พ่ออยากให้เราในวัดที่เซนต์จอห์นของเรามีจำนวนผู้รับศีลล้างบาปจำนวนหนึ่งในมิสซาภาษาไทยนี้ และเดี๋ยวรอบที่สองในมิสซาภาษาอังกฤษก็ยังมีอีกประมาณรวมกันแล้วทั้งศีลมหาสนิทด้วยสิบคนด้วยกัน พี่น้องครับวันนี้พ่อเพียงแต่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า วันนี้เป็นวันเกิดของพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรคือเราทุกคน ที่เป็นพระกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า พระองค์บนไม้กางเขนซึ่งเป็นผู้เชื่อมโยงเรากับพระเจ้า พระองค์เป็นศีรษะของพระศาสนาจักร และพระองค์เสด็จมาในโลกนี้บังเกิดเป็นมนุษย์ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ที่เราเคยฉลอง และก่อนหน้านั้นในเดือนมีนาคมวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันที่แม่พระตอบรับทูตสวรรค์ ทำให้พระเยซูเจ้าพระบุตรของพระเจ้ารับเอากายปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางมารีวันนั้นเป็นวันเริ่มต้นชีวิตพระศาสนาจักร และวันนี้พระองค์ซึ่งเป็นศีรษะเริ่มต้นชีวิตพระศาสนาจักร และวันนี้เป็นวันที่ร่างกายของพระศาสนาจักรคือเราทุกคน ในห้องชั้นบนที่เยรูซาเล็ม พระจิตเจ้าเสด็จลงมา พ่ออยากให้วันนี้ในวัดของเรา ซึ่งเป็นชุมชนวัด วันนี้เป็นห้องชั้นบนจริงๆนะ เป็นวันที่เราจะร่วมพิธีกรรมอย่างศักดิ์สิทธิ์พ่อขอให้บทเทศของพ่อวันนี้คือสิ่งที่เราจะทำด้วยกันต่อไปนี้ พ่อขอให้บรรดาพี่น้องคริสตชนรุ่นพี่ เฝ้าดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับบรรดาคริสตชนรุ่นน้อง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และวันนี้ในห้องนี้ในวัดนี้ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อตอบรับต้อนรับองค์พระจิตเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม พ่อจึงเชิญชวนพี่น้องให้เราร่วมใจกันในคำภาวนาในพิธีล้างบาปนี่คือคำเทศของพ่อในวันนี้